สวัสดีครับโอ้โหแป้งเต็มหน้าสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับจานเก๋พารวยเป็นไงปีใหม่ตำหนักใหม่ผมนี่ได้เสือมาผืนนึง เฮ้ยถือว่าก็ยังมีของใหม่เว้ยพวกเราโอ้โหไอ้นี่แม่ก็เปิดปีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ยังช้ายัง โอ้ไม่รู้มันไปไหนของมันมาเลยอ่ะโอ้
โอ้อาจารย์สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับมึงเปลี่ยนปีแล้วยังช้าอีกเหรอ
เฮ้ยทำไมหน้าครึ่งเดียวอาจารย์
เอานี่ผมสองร่างไง
ซ้ายนี่อาจารย์เก๋
ซ้ายเนี่ยจานเก๋
ขวา
เจมนาดาวเอ้ยเป็นไงคุณอย่ามาพูดคุณคิดทวินเฟรมคุณอย่า
ดาวเฮียได้กันเลยโมฟาคุล่า
โอ้ยเด็กอะมึงนี่บูลลี่แล้วนะเขารณรงค์อยู่ไม่เอาที่ไปไหนมา
ดูโฟคิงมาสิอาจารย์
พวกคิงอ่ะเอ้ยเด็กไหนอ่ะอินทราเหรอ
เด็ก อินเดีย
เฮ้ยเอากูไปอ่ะเอากูไปไหมอ่ะเอามาเป็นนะ เอาไปเลยมึงเปลี่ยนเพลงได้แล้วนะไอ้วัยรุ่นสาวๆเนี่ย
เอา
เปลี่ยนเพลงเนี่ยทุกเทปเลย
มันจะได้ contrast กันไง
คอนทราสเหรอมันต่างอะไรคอนท่า
คอนทรามันยิงปืนนะ
30 ตัวเด็กขึ้นลงซ้ายขวาขวาทุกเทปเลย
อาจารย์เด็กไหน
ไอ้ผมก็อินเหมือนกันฮะ
อินอะไร
อินทผลัมเฮ้ยไอ้เราอินไหนอ่ะ
เฮ้ ย อินเตอร์คูลเลอร์เฮ้ย
เอ้ยมาเย็นนี่มา
อ๋อธรรมดา
สายซิ่ง
คิดจะซิ่งในช่วงนี้กำลังมาเฮ้ย
เอาอีกแล้ว มึงไม่แอบมาโปรโมทรายการใหม่ในช่วงกูไม่ได้นะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
ช่วงอะไรช่วงอะไร
คิดจะซิ่งเอ้ย
คิดจะซิ่งผมก็อินเหมือนกันครับ
อินอะไรครับ
introvert นี่ยังไงนะ
ไง คืออะไรอาจารย์ไม่เข้าใจ
introvert ไงเหงาไงคุยคนเดียวพูดคนเดียว
อ๋อผมก็อินเหมือนกัน
เฮ้ยอินไหนอ่ะ
in love
เอ้ย
รักเมียคนเดียวหนูจะบอกให้
เอาเหรอ
นี่คือเรื่องจริงสัตว์จริงไม่เคยพูดเล่น
แล้วเอที่ปรานบุรีเบลอไม่เอาแล้ว ย้ายไปเวียนใหญ่แล้ว
เอาครับจับแรก
เอาหรอกไอ้
อะไร
เฮ้ยร้านอะไรนะเบิร์ด25วันนี้ไอ้ที่เราไปกันนะ
มาลองมาลองอาจารย์ไม่อยากเอาส้นตีนหรอก
ร้านอะไร
ถามจริงเหรออาจารย์ตบเรียกหมดอะเฮ้ยอะไรคุณจะมาแต่งเรื่องกับผมคุณบ้าหรือเปล่าผมสวดมนต์ทุก
แม่งโอ้ยมึงกอด
เขาจะกลับบ้านหมดไอ้ตี้ไอ้ตี้กูอยู่ต่อต้องจ่ายเงินกับใครวะ
เอ้
พี่ก็พูดเนี่ยเดี๋ยวเมียผมรู้เดี๋ยวเมียผมเชื่ออาจารย์สคริปต์เนี่ยมันคืออินเนี่ยพออินปุ๊บอินปั๊บจับเลข
มีอีกไหมล่ะ
อันนี้มันนอกสคริปต์
ผมก็อินกันครับ
ไอ้อินอะไร
อินเทอร์เน็ต มึงมีอีกสักอินไหมล่ะจะได้จบๆดึงเวลาไปก่อน
อินธรรมระ
เอ้ยเล่นไม่เลย
อินเด็ก
เอ้ยอะไร
อินในหน้าโจร
เอ้ยหนังเก่าดิ
เอาเลยดีกว่า
มึงทำเขาเนี่ย
โอ้พี่ก็พูดไปมั่วซั่วหมด
ปัดปัดปัดนมใหญ่แล้ว
โควิดมา
แล้วมึงไปขยำบีบเขาเนี่ย เร็วมากเลยนะวันนั้นน่ะได้ก็ไปห้ามเลยนะยิ้มไอ้เบิร์ดอ่ะนั่งยิ้มจับเลขจับเลขอันนี้รางวัลอะไร
น่ะ รางวัล3ตัวท้าย
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่
มา9 1 2เฮ้ยสวยนะ
สวยนะ
อ่ะรางวัลต่อไป
2ตัวท้าย
2ตัวท้ายมา7 7นี่ไง
เฮ้ย
เลขเบิ้ลมาแล้วหลายๆคนบอกว่าไม่มีเลขเบิ้ลมีจริงๆครับผมมีทุกอย่างอ่ะคิดจะซิ่ง
รางวัลต่อไป3ตัวหน้า
3ตัวหน้า5 6 2เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยสวยนะ ต่อไปครับเลขไขว้จากอาจารย์เก๋
2ตัว0
เฮ้ย
6เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยสวยนะ สรุปรางวัลนะครับผม
เออ
รางวัล3ตัวท้าย912 รางวัล2ตัวท้าย77 รางวัล3ตัวหน้า562 รางวัลเลขควายจากอาจารย์เก๋06ครับ
อืม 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 แต่ไอ้77ไม่รู้จะอ่านเปล่าแต่ถ้าอ่านไปซื้อได้ที่นี่ครับกองสลากพลัดลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มเย้ นี่มีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์ด้วยตอนนี้เบื่อหน้าไอ้นี่แล้วอยากได้แบบซีซั่นแรกของอาจารย์เก๋
ว่า
หาสาวเซ็กซี่มาแจมกับรายการอาจารย์นะเข้ามาขอหวยอะไรกันได้เข้ามาแจมสนุกสนานกันได้แต่ขอเลยนะซีซั่นแรก3 เดือนแรกขอเป็นเซ็กซี่ก่อนเลยมาเลยอ่ะ inbox เข้ามาได้เลยครับในเพจของเราส่งรูปส่งอะไรมาแล้วเดี๋ยวเรามาแจมกันดีกว่ามาสนุกสนานกันซีซั่นต่อไปจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาซีซั่นแรกให้รอดก่อนนะมึงจำไว้เอ้ามึงเอางี้นะวันนั้นนะมึงเนี่ยมึงกอดอย่างเงี้ยเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
แม่งให้ที
<laughs> เนี่ยมึงเอาหน้าไปจุ่มนมเขา ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเขามึงเป็นโอวิดีโอเลยไง
ผ่าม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 